ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาเฉลยแบบฝึกหัด หน่วยการเรียนรู้หลักการนับเบื้องต้นนะคะ เรื่องของหลักการคูณกันก่อนนะคะ ถ้าในเอกสารก็คือแบบฝึกหัดที่หนึ่งนะคะ ข้อไหนบ้างเดี๋ยวมาดูกันเลยเนาะ ที่เกี่ยวข้องกับหลักการคูณนะคะ วันนี้เฉลยสัก สี่ถึงห้า ข้อละกันนะคะ ถ้ายังไงฝึกลองทำเองก่อน ถ้าทำไม่ได้หรือว่าอยากตรวจว่าถูกไหม ค่อยมาเปิดดูนะคะ โอเค ไปกันเลย โอเค นี่นะคะ ขอเลื่อนขึ้นไปก่อน อ่ะ อ่า ข้อหนึ่งนี่ ขอข้าม <laughs> ขอไปที่ข้อสองก็ข้ามค่ะ อ้าว ข้อสามนะคะ ข้อสามเนาะ เกี่ยวกับแผนภาพต้นไม้ค่ะ นะคะ ข้อสามเนี่ยก็พูดว่านะคะ กำหนดเซต A มาเนาะ แล้วก็กำหนดเซต B มานะคะ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่า x เป็นสมาชิกอยู่ในเซต A นี้นะคะ ส่วน B เอ้ย Y ค่ะ Y เป็นสมาชิกอยู่ในเซต B นี้ อืม x อยู่ใน A y อยู่ใน B เราจะสร้างคู่อันดับ x y ได้แตกต่างกันทั้งหมดกี่คู่อันดับนะคะ คำถามนี้ให้แสดงแนวคิดโดยใช้แผนภาพต้นไม้ค่ะ แปลว่าเขาให้เราเขียนแผนภาพต้นไม้ เพื่อแสดงว่าเราคิดหาคำตอบยังไงนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าจะเขียนแผนภาพต้นไม้เนี่ยจะต้องมาดูว่ามีเป็นการทำงานเนี่ยกี่ขั้นตอนนะคะ ก็จะแสดงแผนภาพเป็น step step ตามจำนวนขั้นตอนนะคะ ดูยังไงว่ากี่ขั้นตอน ก็ดูว่าเขาให้ทำอะไรอ่าเขาให้หาคู่อันดับ x y เขาให้สร้างคู่อันดับ x y ในการสร้างคู่อันดับก็ต้องมีสองตำแหน่งคือสมาชิกตัวหน้าในคู่อันดับกับสมาชิกตัวหลังใช่ไหมคะ ก็คืออ่าขั้นตอนที่หนึ่งคือการหา x หรือเอาเอาตัวเลขที่มาใส่แทน x เนาะ เอามาจากไหน เอามาจากเซต A ค่ะ นี่คือขั้นตอนที่หนึ่ง หลังจากนั้นจึงทำขั้นตอนที่สอง คือหาตัว y y เอามาจากเซต B นี่ค่ะ นะคะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราแสดงแผนภาพเป็นขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ ขั้นตอนที่สองเนาะ อ้าว ดูเลยนะ ให้หัวข้อแผนภาพนี้ว่าเป็นการสร้างคู่อันดับ x y นะคะ ถ้าเขียนตรงนี้ไม่ถูกก็ไม่เป็นไรละเว้นตรงนี้ไม่ได้นะคะ แต่ขอให้มีในส่วนของขั้นตอนตรงนี้กับตรงนี้มา ให้เห็นว่ามันเป็นสองขั้น ขั้นที่หนึ่งเนี่ยทำได้กี่แบบกี่วิธี ขั้นที่สองเนี่ยแยกออกไปทำได้กี่วิธีนะคะ ให้เป็นแบบนั้นอ่ะขั้นที่หนึ่งคือการเลือกตัวหน้าหรือเลือกตัว x ในคู่อันดับใช่ไหมคะ เลือกตัว x เลือกมาจากเซต A นี่ค่ะ ดังนั้นเลือก x ได้กี่วิธีคะสองวิธี เพราะว่ามันมีสองตัวเนาะ x ก็จะเป็นอะไรคะอะไรคะลบหนึ่งหรือไม่ก็หนึ่งนะคะงั้นเดี๋ยวเขียนเลยนะคะ x จะเป็นลบหนึ่งหรือไม่ก็หนึ่งเอาสีชมพูนะอ่า x เป็นลบหนึ่งนะคะอ่าหรือไม่ก็หนึ่งเนาะเดี๋ยวขยับหน่อยอ่าลบหนึ่งหรือไม่ก็หนึ่งค่ะอ่าได้ x ละได้ x ละหลังจากที่ได้ x มา เราก็พิจารณาว่า x เป็นอันนี้เนาะ y ที่เป็นตัวหลังของคู่อันดับเนี่ยจะเป็นอะไรได้บ้างอ่า y เอามาจากเซตไหนเซต B เซต B มีอยู่สี่ตัว ดังนั้น y ก็เลือกจากสี่ตัวนี้ได้ตัวไหนก็ได้ถูกไหมคะ y ก็จะเป็นอะไรบ้างคะสอง สี่ หก แปดนี่นะคะ เขียนไปเลย y เป็นสอง y เป็นสี่ y เป็นหกและ y เป็นแปดนะคะต่อไปเมื่อได้ y แล้ว อันนี้ออกมาเป็นคู่อันดับที่ x หรือตัวหน้าของคู่อันดับเนี่ยเป็นลบหนึ่งคู่กับ y ที่เป็นสอง x เป็นลบหนึ่งคู่กับ y ที่เป็นสี่ x เป็นลบหนึ่งคู่กับ y ที่เป็นหกและ x เป็นลบหนึ่งคู่กับ y ที่เป็นแปดนะคะ ขอเขียนผลลัพธ์ไว้ข้างหลังนะนะคะ เขียนผลลัพธ์ไว้ว่ามีสีเยอะเลือกสีหน่อย <laughs> ตรงนี้นะคะ x ลบหนึ่ง y เป็นสอง x ลบหนึ่ง y เป็นสี่ x ลบหนึ่ง y เป็นหกและ x ลบหนึ่ง y เป็นแปดเนาะอันนี้ผลลัพธ์ของกรณีที่ x เป็นลบหนึ่งต่อไปอีกตัวหนึ่งค่ะ x ก็ต้องเปลี่ยนเป็นอะไรคะ ตัวที่สองคือ x เป็นหนึ่งใช่ไหมคะ เอามาจากเซต A อ่ะ x เป็นหนึ่งคู่กับ y เป็นอะไรได้บ้างคะ ก็ y เอามาจากเซต B มีสี่ตัวเหมือนเดิมเนาะดังนั้นก็จะได้แบบนี้เหมือนเดิมถูกไหมคะอ่าขออนุญาตโลกมาเนาะแล้วก็โลกตัวนี้มาด้วย <laughs> ขี้เกียจจังเลยนั่นสิ อ่า มา วางเลยนะคะ สอง สี่ หก แปด ถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บ อ่า ตัวคู่อันดับออกมาเป็นอะไรบ้างคะ สอง สี่ หก แปด ก็ได้ x เป็นหนึ่งนะคะ คู่กับ y เป็นสอง ตรงนี้ต้องเปลี่ยนเป็นหนึ่งกับสองเนาะ ไม่ใช่ลบหนึ่งเนาะ พูดง่ายๆว่าตัวหน้าก็จะเป็นเลขหนึ่งหมดเลยไหม เนาะ ตัวหน้าจะเป็นเลขหนึ่ง แล้วตัวหลังก็จะเป็น สอง สี่ หก แปด ถูกไหมคะ นี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง แปด นั่นเอง โอเคเนาะ ได้แล้ว เสร็จแล้วนะคะ ถามว่ามีคู่อันดับที่มากกว่านี้อีกไหม มีนอกเหนือจากนี้ไหม ก็ต้องตอบว่าไม่มีแล้ว เพราะว่า x เอามาจากสองตัวนี้เท่านั้น ซึ่งเราเอามาครบแล้วนะคะ ถามว่ามีกี่คู่อันดับคะทั้งหมด ก็แปดเนาะ นับเอาก็ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ถ้าไม่นับแบบนี้ก็ใช้หลักการ อ่า หลักการคูณถูกไหมคะ ก็คือขั้นที่หนึ่งเลือกตัวหน้าในคู่อันดับได้สองตัวสองแบบ ขั้นที่สองไปเลือกตัวหลังในคู่อันดับได้สี่แบบค่ะ นะคะ อ่า ก็คือแยกมาในแต่ละวิธีในขั้นตอนหนึ่งอะค่ะ แยกมาขั้นตอนสองเนี่ย อย่างละสี่ อย่างละสี่นะคะ ดังนั้นจำนวนวิธีทั้งหมดก็คือเอาอะไรคูณอะไรคะ สองคูณสี่ถูกไหมคะ ได้ผลลัพธ์เท่ากับแปดคู่อันดับถูกไหม อ่า แปดคู่อันดับนะคะ เดี๋ยวขอเขียนว่าสองคูณสี่หน่อยนะ เห็นไหม อ่า สองคูณสี่แล้วก็เท่ากับแปดคู่อันดับนะคะ โอเค เรียบร้อย ผ่านไปข้อแรกนะคะ ประมาณนี้เขียนเป็นภาพต้นไม้ ต่อไป ข้อต่อไปเลยค่ะ ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งค่ะ มีประตู ซึ่งเข้าออกได้สิบประตูนะคะ น้อยหน่าต้องการเข้าและออกห้างแห่งนี้ โดยไม่ใช้ประตูซ้ำกัน หมายความว่ามีสิบประตูใช่ไหม ถ้าเข้าประตูที่หนึ่งอ่า สมมุติเข้าประตูหนึ่ง ออกประตูไหนได้บ้างคะ เข้าหนึ่งก็ต้องออก ยังไง ไม่ซ้ำ อ่า เห็นยัง ไม่ซ้ำ ถ้าเข้าหนึ่งก็ต้องออกได้กี่ประตู มีทั้งหมดสิบ เข้าไปแล้วหนึ่งเหลือ ให้ออกอีกเก้าค่ะ นะคะ ดังนั้นถ้าเข้าประตูหนึ่งออกจากประตูสอง หรือไม่ก็สาม หรือไม่ก็สี่ ไปเรื่อยๆจนถึงอะไรคะ ประตูเก้า โอเคไหม แค่ไม่ซ้ำอันเดิมคือไม่ซ้ำประตูหนึ่งนะคะ นี่แค่เข้าหนึ่งนะ ต่อไปเข้าอะไรอีก เข้าหนึ่งเข้าประตูหนึ่งเสร็จละวิธีที่หนึ่งเข้าประตูที่สอง ไม่ใช่วิธีที่หนึ่งหรอกกรณีที่หนึ่งคือเข้าประตูหนึ่งนะคะกรณีที่สองก็คือเข้าประตูสองถ้าเข้าประตูสองออกประตูไหนได้คะ ประตูหนึ่งได้ประตูสองได้ไหม ไม่ได้เพราะว่ามันซ้ำดังนั้นให้ออกประตูที่หนึ่งหรือไม่ก็สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะสามถึงสิบดังนั้นรวมแล้วออกได้กี่ประตูคะ หนึ่งถึงสิบยกเว้นประตูสองถูกไหมก็ได้เก้าประตูเนาะ อ่าออกได้เก้าประตูอ่าถามการทำงานนี้เป็นขั้นตอนไหมหรือทำครั้งเดียวจบ เป็นขั้นถูกไหมคะเพราะว่ามีการเข้าขั้นที่หนึ่งแล้วก็ออกเป็นขั้นที่สองคือ เข้าเลือกประตูทางเข้าเป็นขั้นตอนที่หนึ่งเข้าเสร็จแล้วก็เลือกประตูทางออกเป็นขั้นตอนที่สองดังนั้นการทำงานนี้มีสองขั้นตอนนะคะอ่าก็จะได้ว่าการทำงานนี้มีสองขั้นตอนนะคะขั้นตอนที่หนึ่งคือเป็นการเลือกประตูเข้าห้าง ซึ่งมีทั้งหมดสิบประตูดังนั้นเลือกเข้าได้กี่วิธี ก็สิบวิธีตามจำนวนประตูห้าง นะคะหลังจากนั้นเราจะไม่ออกประตูที่ซ้ำกันกับทางที่เข้ามาเนาะดังนั้นในการทำขั้นตอนที่สองคือเลือกประตูออก ถ้านักเรียนเข้าห้างมาแล้ว หนึ่งวิธีในสิบวิธีนี้ ดังนั้นประตูที่ออกได้จะเหลือให้ออกกี่วิธีคะ เก้าวิธีถูกไหมเพราะเข้ามาหนึ่ง ดังนั้นออกประตูนั้นไม่ได้ก็ต้องออกประตูที่เหลืออีกเก้าวิธี นะคะ แล้วการทำงานก็จะครบสองขั้นตอนแล้วถูกไหมคะคือเข้าแล้วก็ออก ดังนั้นเมื่อครบแล้วเอาจำนวนวิธีในแต่ละขั้นมาทำอะไรกันคะ ในเมื่อเป็นขั้นๆเราก็ต้องเอามา คูณกันถูกไหมคะใช้หลักการคูณนะคะก็จะได้สิบคูณเก้าได้เท่าไหร่เอ่ย เก้าสิบเนาะ เข้าและออกโดยไม่ซ้ำประตูกันคือจำนวนวิธีเท่ากับสิบคูณเก้าได้ เก้าสิบวิธีค่ะ เรียบร้อยเนาะมันเป็นสองขั้นตอนนะคะถ้านักเรียนจะเขียนแผนภาพก็ได้แผนภาพลักษณะนี้แต่คำตอบมันตั้งเก้าสิบเนี่ยเขียนแผนภาพไม่ไหวหรอกเนาะนะคะแต่ถ้าจะเขียนนะคะเดี๋ยวเขียนให้ดูนิดๆเนาะ ก็จะมีขั้นที่หนึ่งคือเลือกประตู เข้าห้าง อ่าขั้นที่สองก็คือเลือกประตูออกจากห้างถูกไหมคะเลือกประตูเข้ามีกี่ประตูคะ อะไรก็ได้สิบประตูถูกไหม หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆจนถึง สิบ เขียนไม่ไหวก็ใช้จุดจุดจุดสามจุดนะคะ ในการเข้าประตูที่หนึ่งห้ามออกประตูซ้ำเดิมก็ต้องออกได้กี่ประตูคะ เก้าประตูค่ะ เข้าหนึ่งก็ต้องออก สอง ออกสาม ไปเรื่อยๆจนถึงออกเท่าไหร่ ออกสิบ นึกออกไหม ซึ่งมีทั้งหมด เก้า ประตูตรงนี้นะ ใช่ไหมคะ โอเค ดังนั้นขั้นตอนเนี่ยชัดแล้วว่ามี สิบ สิบ กลุ่มอ่ะ สิบ ชุดนี้ ชุดหนึ่งมีเก้าบรรทัด ก็เป็น สิบคูณเก้า ได้ เก้าสิบ วิธีแบบนี้ค่ะ นะคะ อ่ะ ข้อห้าค่ะ ร้านขายเสื้อแห่งหนึ่งค่ะ ต้องการจัดแสดงเสื้อทุกแบบ ทุกขนาด ทุกสี อ่า มีแบบ มีขนาด และมีสีค่ะ ทางร้านเนี่ยมีเสื้ออยู่สี่แบบนะคะ อาจจะเป็นเสื้อแขนยาว เสื้อคอกลม เสื้อ เอ่อ เสื้อคอปกโปโลอ่ะ อ่า แล้วก็เสื้ออะไรอีกสักอย่างอ่ะ เสื้อแขน เสื้อไม่มีแขนก็ได้ แขนกุดอะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหมคะ มีเสื้ออยู่สี่แบบเนาะ แต่ละแบบมีอยู่สามขนาดค่ะ นะคะ คือ เอส เอ็ม แอล เนาะ แต่ละขนาดใน เอส เอ็ม แอล เนี่ยค่ะ จะมีอย่างละสองสี นึกออกไหมคะ มีสี่แบบนะ แต่ละแบบก็มีอีกแบบละสามขนาด สามขนาด อ่า แต่ละขนาดก็แบ่งออกเป็นสองสี อ่า ถามว่า เขียนแผนภาพต้นไม้แสดง อ่า จำนวนวิธีในการจัดแสดงเสื้อของร้านแห่งนี้ทั้งหมดเลย ก็คือหมายความว่าถ้าเราจะแสดงเสื้อทุกสีทุกแบบทุกขนาด จะต้องเอามาวางทั้งหมดกี่ตัว เอามาจัดแสดงทั้งหมดกี่ตัวนั่นเองนะคะ อันนี้มองว่าเป็นขั้นตอนไหมคะในการทำงานนี้ นักเรียนอาจจะบอกว่าเป็นขั้นยังไงล่ะ ก็เอามาวางให้หมดเลย ใช่ไหม อืม ก็ไม่เห็นต้องเป็นขั้นอะไรอย่างนี้เนาะ จริงๆแล้วเนี่ยการนำมาวางอ่ะ อันนั้นน่ะคือ คือมันเสร็จแล้วนะคะ ก่อนที่จะเอามาวางได้นักเรียนต้องเลือกทำเป็นขั้นๆค่ะ คือขั้นที่หนึ่งนักเรียนเลือกอะไรคะ เลือกแบบเสื้อก่อน อ่า หมายความว่าเวลานักเรียนจะเริ่มเอามาจัดแสดงอะค่ะ นักเรียนจะเริ่มก่อนว่า อ่า จะเลือกแบบเสื้อได้กี่แบบ นึกออกไหม อ่า เงื่อนไขที่หนึ่งคือแบบเสื้อนะ ดังนั้นในการเลือกแบบเสื้อมีอยู่กี่แบบคะ มีทั้งหมดสี่แบบ ขอใช้ตัวย่อเป็นแบบที่หนึ่ง บอใบไม้หนึ่ง แบบที่สอง บอใบไม้สอง แบบสามและแบบสี่ ดังนั้นเลือกเสื้อมีอยู่สี่แบบ เมื่อเลือกแบบได้แล้วก็ไปเลือกขนาดถูกไหมคะ ซึ่งมีอยู่สามขนาด สามขนาดไม่ต้องใช้ตัวย่อเพราะมันให้มาแล้วว่าเป็น S M L เนาะ ต่อไปแต่ละขนาดที่ได้มีสองสีค่ะ สีมีอะไรกับอะไรคะ ขาวกับชมพูขอขอใช้ ขอไข่กับชอช้างขาวชมพูนะคะ ดังนั้นจะเห็นว่าการทำงานนี้มีกี่ขั้นตอนเอ่ย หนึ่งคือแบบเสื้อ นี่คือขั้นตอนที่หนึ่ง สองคือขนาดเสื้อ และสามคือสีเสื้อ ดังนั้นมีทั้งหมดสามขั้นตอน เขียนแผนภาพต้นไม้ค่ะ เขาบอกให้เขียนแผนภาพต้นไม้ เขียนเลยนะ อ่ะ แบบเสื้อมีทั้งหมดสี่แบบถูกไหม มหนึ่ง มสอง มสาม มสี่ ในเมื่อมีสี่มนี้ ครูก็เขียนไว้แล้ว อ่า เอามาใส่เลย มหนึ่ง มสอง คือแบบที่สอง แบบที่สาม และแบบที่สี่ค่ะ เสื้อแต่ละแบบมีกี่ขนาดนะคะ แต่ละแบบก็มีสามขนาดคือ S M L ดังนั้นเรามาดูแบบที่หนึ่งนี้แยกออกเป็นขนาดกี่ขนาด S M L ถูกไหม เอานะ S M L นะคะ หลังจากได้แบบเสื้อและขนาดเสื้อ ต่อไปสิ่งที่แยกย่อยออกไปคืออะไรคะ แต่ละขนาดเนี่ยใน S เนี่ยแยกออกเป็นสองสีค่ะ ดังนั้นใน S เองก็แยกออกเป็นสองสีคืออะไรคะอะไร ขาวกับชมพูขอเป็นขอไข่กับชอช้าง โอเคไหมอ่า แล้วไซส์ M ก็เหมือนกันไหมคะ แยกเป็นขาวกับชมพู ไซส์ L ก็เป็นขาวกับชมพูแบบนี้ นี่คือแบบเสื้อแบบที่หนึ่ง ต่อไปทำแบบนี้แบบเดียวกันกับเสื้อแบบที่สอง แล้วก็แบบที่สาม แล้วก็แบบที่สี่นะคะ ก็ทยอยทำเป็นแบบนี้เนาะ ถ้านักเรียนเขียนไม่พอก็ลองหาวิธีย่อดูนะคะ อาจจะแบบเขียนมาสองก้อนนี้ก่อน เพื่อให้เห็นแนวทางว่ามันเป็นแบบนี้นะ มัน มันสอดคล้องกันแบบนี้ แล้วอันต่อไปลูกอาจจะทำอย่างนี้ อ่า ละไว้ในฐานที่เข้าใจ แล้วต้องจบด้วยอันสุดท้ายเสมอ โอเคไหมคะ ระหว่างกลางใช้จุดสามจุดได้นะ อ่า ต่อนะคะ ต่อนะคะ จากขนาดเสื้อเป็นแบบนี้ เดี๋ยวจะได้สีเสื้อเป็นขาวชมพู ขาวชมพูใช่ไหมคะ ขออนุญาตเอามาใช้เลยนะคะ เขียนไว้บ้างแล้ว นี่นะ นี่ค่ะ ก็จะได้ขาวชมพู ขาวชมพู ขาวชมพู อ่า ต่อไป แบบที่สองคือแบบเสื้อแบบที่สองมีขนาดเสื้อกี่ขนาดคะ เหมือนเดิมไหม เหมือนเดิมคือ S M L ใช่ไหมคะ แล้วสีเสื้อเหมือนเดิมไหม ก็เหมือนเดิมอีก ขาวชมพูขาวชมพูนึกออกไหมอ่า ดังนั้นเดี๋ยวขออนุญาตยืมมาเลยข้อนี้เนาะ แบบเสื้อแบบที่สองมี S M L ค่ะ และ อ่า สีเสื้อที่แยกออกไปในแต่ละไซส์แยกออกเป็นสีอะไรนะคะ ขาวชมพู ขาวชมพู ขาวชมพูใช่ไหม ดังนั้นมันจะได้แบบนี้ถูกไหมอ่า แต่ว่าเอามาวางตรงนี้ อ่า มาไหม อืม ต่อไปเลยนะ ต่อไปก็คือแบบที่สามทำเหมือนเดิมไหม ก็เหมือนเดิม S M L แล้วก็ขาวชมพู ขาวชมพูใช่ไหม นั่นแหละค่ะ แบบนั้นเลย แบบหนึ่งนะคุณก๊อปปี้ก่อน อืม หลังจากนี้ก็มีอีกในแบบที่สี่ถูกไหมคะ มันก็ทำวนๆไปเนาะ อ่า ลักษณะเดิมนะคะ คำถามมีไหมคะ นอกจากเขียนแผนภาพหาคำตอบแล้วเขาให้จงเขียนแผนภาพแสดงจำนวนวิธีในการจัดแสดงเสื้อของร้านนี้ ดังนั้นเราต้องหาจำนวนวิธีค่ะ ก็คือดูว่าเอาเสื้อทุกสีทุกแบบทุกขนาดมาวาง ได้กี่วิธีก็คือได้กี่ตัวนั่นแหละ ใช่ไหม ก็วิธีละตัววิธีละตัวนะคะ ก็จะได้ทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ยเนี่ยโอ้ยาวมากเลยใช่ไหมคะ นี่ค่ะ เท่าไหร่คะ ก็มองให้เป็นสามขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่งทำได้มหนึ่ง สอง สาม สี่ ได้สี่วิธี ขั้นตอนที่สองแยกไปทำได้อย่างละสามวิธี และขั้นตอนสุดท้ายแยกไปทำได้อย่างละสองวิธีก็คือสองสี ดังนั้นจำนวนวิธีในการทำข้อนี้คือสี่แล้วคูณสามแล้วคูณสองค่ะ สี่คูณสามคูณสองได้เท่าไหร่คะ ยี่สิบสี่ค่ะ สี่คูณสามนะคะ แล้วก็คูณสองแล้วก็เท่ากับยี่สิบสี่นะคะ อืม แป๊บนึงนะ อืม โอเค ขยับหน่อย อืม ประมาณนี้นะ ต่อไปเลยไหม ต่อไปก็คือข้อถัดไปนะคะ ข้อถัดไปบอกว่า เมนูร้านอาหารร้านหนึ่ง มีอาหารไทย สิบสอง อย่าง จีน แปด อย่าง ญี่ปุ่น ห้า อย่าง จงหาจำนวนวิธีในการสั่งอาหารต่อไปนี้ อ่า โอ้ ตรงนี้เกะกะเลย ขอลบก่อน <laughs> โอเค เลือกอาหารยังไงนะคะ หนึ่ง ให้เลือกมา หนึ่ง อย่าง อ่า ถ้าเลือกหนึ่งอย่าง ได้กี่วิธีอ่ะ หนึ่งวิธีเหรอ ไม่ใช่ เลือกหนึ่งอย่างนี่คือผลลัพธ์มันได้ออกมาเป็นอาหารหนึ่งชนิด แต่ตอนเลือกอะเลือกได้กี่วิธี ก็ต้องเลือกมาจากอาหารแต่ละแบบถูกไหม อาหารไทยเนี่ยลำพังชนิดอาหารไทยได้กี่วิธี สิบสอง แล้วอาหารจีนเลือกได้กี่วิธี แปด แล้วอาหารญี่ปุ่นอีก ห้า เอามาทำอะไรนี่จำนวนวิธี เอามาบวกกันไหม เนาะ ได้ สิบสอง บวกแปด บวกห้า ไม่ได้เอามาคูณกันถูกไหมคะ ทำไมถึงรู้ว่าไม่ได้เอามาคูณกันคะ ถ้าเอาคูณกันแปลว่าการทำงานต้องเป็นขั้นตอน อ่า แปลว่าต้องเป็นขั้นตอน ซึ่งมันไม่ใช่ขั้นตอน มันทำแค่เลือกหนึ่งอย่างแล้วจบในขั้นตอนเดียว นึกออกไหม ถ้าจบในขั้นตอนเดียวถือว่าการทำงานนี้ไม่ได้เป็นขั้นตอน ถูกไหมคะ ก็คือทำทีเดียวเสร็จ ถ้าเป็นแบบนี้เราไม่ต้องใช้หลักการคูณนะ จะไม่ใช้หลักการคูณ ถ้าขั้นตอนเดียวนะคะ โอเค อันนี้คูณได้เท่าไหร่คะ สิบสอง แปด ห้า <laughs> คูณยังไงดี แปด ห้า หนู สี่สิบ แล้วค่อยคูณสิบ สอง ได้เท่าไหร่คะ อุ้ย น่ะ ดูดิ บอกให้เอามาบวกกัน ก็เอามาคูณกันนู้ว่าแล้วทำไมมันเยอะ ขอโทษนะคะ พูดไปพูดมาชักมึน ให้เอามาบวกกัน คือ ภาษาไทย เอ้ย อาหารไทยก็ได้ สิบสอง อย่าง อาหารจีนก็ได้ แปด อย่าง และอาหารญี่ปุ่นก็ได้อีก ห้า อย่าง ให้เอามาบวกกันค่ะ อืม ขอโทษนะ ได้เท่าไหร่คะ บวกกันแล้ว ยี่สิบห้า ถูกไหม อ่า เสร็จไปข้อหนึ่ง ต่อไปข้อสองย่อยนะคะ ถามว่าสั่งอาหารสองอย่างค่ะ โดยไม่มีอาหารไทยอยู่เลย ไม่มีอาหารไทย แสดงว่าการสั่งสองอย่างที่ไม่มีอาหารไทย ก็ต้องสั่งจากจีนกับญี่ปุ่นนะคะ ให้สั่งสองอย่างนะคะ อ่า สั่งสองอย่างจำเป็นไหมว่าต้องเป็นจีนอย่างเดียว หรือญี่ปุ่นอย่างเดียว หรือจำเป็นไหมว่าต้องเป็นทั้งสองอย่าง ไม่จำเป็นอะไรเลย ถูกไหม เอาถ้างั้นทำไง ไม่ยากค่ะ เอามันมารวมกันเลยค่ะ อ่า รวมเลยเป็น สิบสาม อย่าง นึกออกไหม สิบสาม อย่างนี้เรียกมันรวมกันว่า ไม่ใช่อาหารไทย อ่า ดังนั้นถามว่าตอนนี้อาหารที่ไม่ใช่อาหารไทยมีกี่อย่าง ก็มี สิบสาม อย่างนะคะ เขาพูดว่าเราจะเลือกอาหาร สอง อย่างให้ไม่มีไทยอยู่เลย ดังนั้นอาหารที่ไม่มีไทยมีทั้งหมด สิบสาม อย่าง เราจะเลือกกิน สอง อย่างใน สิบสาม อย่างนี้ ดังนั้นเราการทำงานเราเป็นขั้นตอนไหม เป็นสิคะ นะคะ อ่า ดังนั้นขั้นตอนที่หนึ่งคือเลือกสั่งอาหารอย่างแรก จากอาหาร สิบสาม อย่างที่ไม่ใช่อาหารไทยได้กี่วิธีคะ ก็ สิบสาม วิธี นี่คือขั้นตอนที่หนึ่งเนาะ โอเค หลังจากนั้นเลือกได้แล้วเนาะ ก็ไปขั้นตอนที่สองคือสั่งอาหารอย่างที่สอง การสั่งอาหารอย่างที่สองเนี่ย โดยคนปกติทั่วไปเนาะ ก็จะไม่สั่งซ้ำกับอาหารแรกถูกไหม อ่า ดังนั้นจาก สิบสาม สั่งอย่างที่สองเหลือเท่าไหร่คะ สิบสอง ถูกไหม อ่า ทำไมถึงรู้ว่าอาหารมันจะไม่ซ้ำกับอย่างแรก เพราะเขาพูดว่าสองอย่าง คำว่าสองอย่างไม่ได้สั่งว่าสองจานนะ สองอย่างคืออย่างไม่เหมือนกันถูกไหม เออ ชื่อมันค่อนข้างจะระบุชัดเจนว่าคำว่าสองอย่างคือไม่เหมือนกันนะคะ ดังนั้นอย่างแรกเลือกมาจาก สิบสาม รายการ แล้วค่อยสั่งอย่างที่สอง ซึ่งสั่งไปแล้วหนึ่งในสิบสามเลยเหลือแค่สิบสองค่ะ การทำงานเป็นขั้นตอน แสดงว่าเอาจำนวนวิธีในแต่ละขั้นมาทำอะไรกันคะ ได้เป็นจำนวนวิธีรวมทั้งหมด ให้เอามาคูณกันค่ะ ดังนั้นการเลือกอาหารสองอย่างจาก อ่า ที่ไม่ใช่อาหารไทยเลยก็เป็นขั้นตอนที่หนึ่ง สิบสาม ขั้นตอนที่สอง สิบสอง คูณกันได้ไหมคะ ร้อยเท่าไหร่ ร้อย ร้อยเท่าไหร่คะ อ่า ร้อย อะไรเอ่ย ร้อย คูณอย่างนี้ก็ได้ลูก ถ้างงคูณอย่างนี้ สิบสองคูณสิบ ได้ร้อยยี่สิบถูกไหม อ่า แล้วสิบสองคูณสามที่มันเศษนะลูก ได้อีก สามหก อ่า ถูกไหม อ่า ก็แปลว่า ร้อยยี่สิบบวกสามหก เป็นร้อยห้าสิบหกค่ะ โอเค นี่คือจำนวนวิธีในการเลือกอาหารสองอย่างแต่ไม่มีอาหารไทยอยู่เลย อ่า มีอีกข้อหนึ่งข้อสุดท้าย เลือกอาหารสองอย่างเหมือนกัน แต่ต้องมีอาหารไทยหนึ่งอย่าง อ่า ถ้างั้นเดี๋ยวเราเรียนแบบประมาณนี้ แต่แทนที่เราจะเลือกอาหารอย่างอื่นก่อน เรามาบังคับเลือกอาหารไทยก่อน เนาะหรือหรือเลือกอาหารไทยทีหลังก็ได้ แต่ขอให้รู้ว่าอาหารไทยเลือกมาได้แค่หนึ่งอย่างเท่านั้น หนึ่งอย่างเท่านั้นนะคะ ดังนั้นอีกหนึ่งอย่างในเลือกสองอย่างไง อีกหนึ่งอย่างต้องไม่ใช่ไทยถูกไหม ซึ่งเราเพิ่งเจอตะกี้ว่าไม่ใช่ไทยมีทั้งหมด สิบสาม อย่างเนาะ ดังนั้นเอามาดูกัน ขั้นที่หนึ่งเราจะสั่งอาหารไทย ซึ่งสั่งไม่แค่ได้แค่อย่างเดียว อาหารไทยมีกี่จานนะ สิบสอง ค่ะ ดังนั้นเราสั่งหนึ่งอย่างจากทั้งหมด สิบสอง อย่างเลยถือว่าได้อาหารไทยสั่งได้กี่วิธี สิบสอง วิธี ใช่ไหม เพราะเลือกจากทั้งหมด สิบสอง รายการ ต่อไปค่ะ เลือกอาหารอย่างอื่นที่ไม่ใช่อาหารไทย นั่นคือเลือกจีนก็ได้ เลือกญี่ปุ่นก็ได้ ซึ่งรวมกันแล้วมีทั้งหมดกี่วิธี สิบสาม รายการคือ สิบสาม วิธีนะคะ สองขั้นตอนครบแล้วค่ะ คือมีไทยหนึ่งอย่างและอย่างอื่นอีกหนึ่งอย่าง ถูกไหมคะ เอามันมาทำอะไรกันคะ ถ้าเป็นขั้นตอนแบบนี้ เอามาคูณกันค่ะ ได้ สิบสอง คูณ สิบสาม อ่า คุ้นๆไหม สิบสอง คูณ สิบสาม เหมือน สิบสาม คูณ สิบสอง ไหมคะ ก็ผลลัพธ์เหมือนกัน ดังนั้นคำตอบคือ หนึ่งร้อยห้าสิบหก เหมือนกันค่ะ นะคะ โอเค เรียบร้อย อันนี้คือเฉลย